กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม พระเถระ พระเถรานุเถระทุกท่านนะครับ สวัสดี ศิษย์หลวงพ่อยังทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักศึกษาครูสมาธิรุ่น สี่สิบแปด ซึ่งจะเข้าเรียนตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเรียนทุกท่านทราบครับคือนักศึกษาที่มาใหม่นะครับ ท่านเจ้าคุณราชเนี่ย ท่านเป็น ผู้ในการสถาบัน พลังจิตพลังจิตานุภาพ องค์แรก และองค์เดียวนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อในการ ก่อตั้งสถาบันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลวงพ่อสิ้นไปนะครับท่านก็เป็นประธาน นะครับพวกเราก็ก็ มีความเคารพท่านเป็นอย่างสูง นะครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมขอชื่นชมยินดีที่ท่านสมัครเรียน นะครับเพราะท่านจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดความสุข ความสันติ นะครับกับคนทั่วไป หลวงพ่อมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับเมื่อท่าน สอนสมาธิเนี่ยท่านบอกผมว่า สอนสมาธิไป หลายสิบปี สอนไปแล้ว ดีแตกทุกคน เริ่มต้นดีเสร็จท้ายก็ไม่ดี ท่านจึงพิจารณา สร้างหลักสูตร ครูสมาธิขึ้นมานะครับเพื่อจะให้สอนสมาธิ เป็นแนวทางที่ถูกต้องหรือเรียกว่าสัมมาสมาธิ ผมเอง ฝึกสมาธิตั้งแต่อายุสิบขวบ แต่ไม่ทราบหรอกครับว่า ตรงข้ามกับสัมมาคือมิจฉาเป็นอย่างไร มาทราบจากหลวงพ่อเนี่ยนะครับ หลายท่านเคยมาถามผมว่าหลวงพ่อมีอะไรดีนัก ผมถึงปลอตัวรับใช้ท่าน ก็ถ้าไม่รู้จักท่านผมก็จะรู้จักวิชาสมาธิครับ เพราะในสายของผมที่ผมเรียนไม่มีใครสอนเรื่องเรื่อง มิจฉาสมาธิ รู้แต่ว่าไปสัมมาคือไปทางที่ดี หลายท่าน นะครับคงจะทราบว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย ใครจะเรียนสมาธิ อาจจะบ้าบ้าบอป้าเบอเปอ นั่นเป็นเพราะว่า เป็นการเจริญ มิจฉาสมาธิ แต่เมื่อท่านมาเรียนที่สถาบันพลังจิตานุภาพแล้ว ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเป็นมิจฉา ขอให้ท่านปฏิบัติตามคำสอนหรือคำแนะนำ นะครับ เป็นไปตามนั้น ท่านก็จะไม่เจอมิจฉาสมาธิ ท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะเป้าเป๋อบ้าบอไป เพราะการสูบฉีดพลังจิต หลวงปู่มั่น เป็นพระอาจารย์ใหญ่องค์แรกที่นำ อันนี้มาเผยแพร่ นะครับเพราะท่านเนี่ยท่องจักรวาลและกินพลังท่านมาก ท่านจึงบัญญัติห้ามไว้ ผมโชคดี เมื่อผมปฏิบัติปฏิบัติจิตแล้วเนี่ยผมเคยอ่านประวัติท่าน ก็เลยไม่หลงไป นะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ท่านก็สอน หลวงพ่อหลวงพ่อก็มาสอนพวกเราต่อ มิจฉาสมาธิคือการส่งจิตนอกกายนั่นแหละครับ ไปเห็นอนาคต ไปเห็นอดีต อยากจะรู้อะไรก็รู้ได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าการสมาธิการ การเป็นสมาธินั้นเป็นการสร้างพลังจิต เพื่อจะสะสมพลังจิตไว้ ว่าใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต เช่นเช่นเดียว กับที่เราฝากเงินธนาคาร ชั้นใดชั้นนั้นครับ เพราะสามารถเบิกมาใช้ได้ ในยามจำเป็น เมื่อยามคับขัน ท่านอธิษฐานเอาเถอะครับ สิ่งที่ผมเพียรมา ขอให้สำเร็จขอให้หลุดพ้นจากภัยทั้งหลายนะครับพลังจิตของท่านจะช่วยท่านได้ครับ หลวงพ่อ เขียนหลักสูตรสมาธิขึ้นมา พิมพ์เป็นตำราขึ้นมาสามเล่ม นะครับ แล้วก็ท่านเอามาให้ผมดูท่านบอกว่า แล้วท่านก็ไปแคนาดากลับมาท่านถามเป็นไงบ้างผมก็บอกดีครับ แต่ตำราดังนี้ไม่เคยเห็น เพราะสมัยก่อนไม่มีตำราเขียนแล้วครับ ท่านถามว่ามีใครไหมที่เขา จะพิพากษ์วิจารณ์ตำราหลวงพ่อ ไม่มีหรอกครับเพราะว่าไม่มีใครเขียนอย่างนี้ ท่านถามผมถึงสามครั้งในเรื่องนี้ผมก็ตอบไม่มีหรอกครับท่าน ต่อมา ท่านเล็งเห็นว่าการเผยแพร่สมาธินั้นอาจจะมีความผิดเพี้ยนได้ ท่านก็ตั้งคณะกรรมการคุณวัตรขึ้นมา สิบท่าน เพื่อ ดูแลไม่ให้คำสอนของท่านเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากท่านที่เป็นอยู่ ระหว่างรากฐานแม้กระทั่งว่าการสืบทอดของกรรมการวัดเป็นอย่างไร เพื่อไม่ให้ขาดตอนไป หลังจากนั้นท่านก็คงจะมาคุยกับ ปรมาจารย์ทางกฎหมายอย่างเช่นอาจารย์วิชัยอาจารย์วิษณุอาจารย์วิศักดิ์อาจารย์วรศักดิ์นะครับ ถึงเรื่องการตั้ง มูลนิธิขึ้นมา เพื่อสืบสานต่อไป คือเมื่อท่านเมื่อท่าน เขียนตำราขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านก็สอนสมาธิและตั้งสถาบันพลังจิตภาพขึ้นมาต่อมาท่านตั้งมูลนิธิ สถาบันพลังจิตภาพขึ้นมาครอบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ดำเนินการต่อไปได้โดยไม่ขาดตอน โดยให้กรรมการวัดสิบท่านเนี่ยมาเป็นกรรมการมูลนิธิด้วย ด้วยความที่ท่านเล็งเห็นว่าเมื่อเป็นมูลนิธิแล้วเป็นนิติบุคคล จะสามารถดำเนินการ สอน วิชาสมาธิของท่าน ไปทั่วทั้งโลก ตลอดไป เพราะเป็นนิติบุคคลไม่มีวันตายนะครับ ท่านบอกผมว่า หลวงพ่อ ได้อาศัยสิ่งใด คือความเป็นพระสงฆ์ ได้ศาสนา ท่านจะต้องมีความกตัญญูต่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำต่อชีวิตของท่านนั้น ท่านสร้าง วัด สร้าง เณรสร้างพระสร้าง สิ่งที่ท่านทุ่มเทมาให้นั้นพุทธศาสนานั้นนับไม่ถ้วนครับ ท่านลองจินตนาการนะครับว่า หลวงพ่อ เป็นเด็กบ้านนอก จบการศึกษาแค่ป สี่ แต่ความสามารถของท่าน ไม่มีใครเทียบได้นะครับในประเทศไทย เห็นง่ายๆนะครับ พระมหาเจดีย์ที่วัดธรรมมงคลเนี่ย ในสมัยนั้นประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ท่านสร้างได้ ความยากลำบากในตอนนั้นท่านเล่าโดยละเอียดนะครับว่า ตอนแรกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วปรากฏว่า ทุกคนบอกว่าท่านฝันไปแล้วเพราะตังค์ไม่มีทำได้ยังไงท่านมีอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับสามารถสร้างพระเจดีย์ได้ ถามว่าจะมีนักธุรกิจเป็นคนไหนในประเทศไทยที่สามารถทำได้อย่างนี้ ไม่มีครับ ท่านมีท่านไปยืมโฉนดเข้ามา ไปจำนำกับไปไปวางค้ำประกันไว้กับธนาคารเพื่อเอาเงินหมุนเวียนในการสร้างตรงนี้นะครับ ในทางโลก เห็นเห็นเนี่ยครับ ท่านสร้างอย่างนี้แล้ววัดอีกต่างๆและโดยเฉพาะในแคนาดา การจะไปทำที่แคนาดานั้นเป็นเรื่องยากมาก ท่านเรียนภาษาอังกฤษเมื่ออายุเจ็ดสิบเก้า ใช้ Everyday English มันเป็น เป็น อุปกรณ์ที่ท่านสอนเป็นคำๆท่านหลายท่านอาจจะรู้จักนะครับ ท่านเรียนจากตรงนั้น แล้วก็ท่าน ไปสอนที่แคนาดา แค่ภาษาไทยเนี่ยนะครับเราจะสอนภาษาธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องยากแล้ว ท่านกล้าหาญชาญชัยสอนเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งแคนาดาได้ฟัง ทำไมท่านเลือกแคนาดา ท่านบอกว่า แคนาดาเนี่ยเหมือนผ้าขาว หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับคนไม่มีศาสนา ไม่รู้จักพระเจ้า คือไม่มี มันง่ายต่อการสอน แล้วก็ชาวแคนาดาพูดภาษาอังกฤษ ท่านบอกที่ที่ต้องทนเรียนภาษาอังกฤษนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าสอนภาษาไทยอย่างมากก็หกสิบล้านคน ถ้าสอนฝรั่งเนี่ยเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นต้องอดทนเรียน ท่านเล่าให้กับพระเถราธุระผู้ใหญ่นะที่ตอนมาฉันเพลที่นี่นะครับว่า ท่านใช้พลังจิตไปมากเหลือเกินในการเรียนภาษาอังกฤษ แต่ผลที่ได้นั้นในวันนี้ มีฝรั่งชาวแคนาดามากมาย ที่เรียนมาแล้วแล้วก็สืบสาน งานของท่านต่อไปในต่างประเทศ ความมหัศจรรย์ของพลังจิตนั้น วันนี้เวลาน้อยแต่ผมยกตัวอย่างให้ให้ครั้งหนึ่งกันผม เนื่องจากผมปฏิบัติจิตทุกวัน ผมก็ไม่จำเป็นต้องบริกรรมพุทโธ ผมก็วาง จิตไปที่ฐานของจิต ท่านจับท่านกลับจากกลับจากแคนาดามา ท่านในพระเลขา คือคุณมงคลซึ่งเป็น พิธีกรของเราวันนี้นะครับสมัยนั้นเป็น พระเลขาท่าน โทรมาหาผม บอกว่าจะมาหาผมที่ตึกไอทาวเวอร์ซึ่งปัจจุบันเป็นสาขาแปด ตอนนั้นกำลังก่อสร้างอยู่ผมก็บอกว่า บอกผมคุณมงคลไปว่า มันไม่สะดวกเพราะว่ามันยังสร้างไม่เสร็จครับ หลวงพ่อบอกจะมา ถ้ามาก็นิมนต์ครับ คุณมงคลคงจำได้ในวันนั้น ก็ท่านมาถึงท่านผมก็ไปรับท่านที่หน้าตึกท่านชี้หน้าผมแล้วบอกว่า เวลาเจริญสมาธิเนี่ย บริกรรมพุทโธก่อนสิ อย่าคิดว่าพุทโธไม่สำคัญนะ ท่านทราบได้ยังไงครับท่านอยู่แคนาดา นี่คือความเมตตาที่ท่านมีต่อผม ว่าผมเนี่ย ไม่ดำเนินตามขั้นตอนที่ถูกต้องในการเจริญสมาธิ คือไม่ทำให้จิตปราศจากอารมณ์ซะก่อน ครับ ท่านต้องใช้พลังจิตนะครับในการมาดูผมนั่งสมาธิ ท่านสามารถรู้ได้ทุกอย่างท่านบอกผม ตอนที่ไป ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่ได้มีโอกาสได้เรียนสมาธิครูสมาธิเมืองจากพวกท่าน ผมก็ต่อว่าท่านว่าหลวงพ่อครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยผมจะเป็นลูกศิษย์ท่านได้อย่างไรเพราะผมไม่ได้เรียนครูสมาธิอ่ะ ถ้าผมเป็นอยู่แล้ว เอางี้ เดี๋ยวไปขึ้นดอยกับหลวงพ่อ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย ถ้าไม่เรียนสมาธิ ขึ้นดอยไม่ได้ ไปธุดงค์กับท่านไม่ได้ ท่านให้ผมเป็นคนแรก ขึ้นไปครั้งแรก เอ่อเข้าใจว่าเดือนธันวา และอีกตอนหนึ่ง แล้วท่านก็บอกอ้าวคราวนี้คือท่านโทรมาเฉยๆบอกอ้าวขึ้นดอยกับหลวงพ่อนะครับ ท่านบอกก็ครับก็ไปขึ้นดอยครั้งที่สอง ครั้งที่สองเนี่ยท่านกราดตาไปเนี่ยนะครับ แล้วท่านบอกเออรุ่นนี้ดี ผมก็ฟังนะก็แปลกเพราะว่า เวลาท่านท่านขึ้นไปบนบนแท่นหินเนี่ยนะครับแล้วท่านกราดตามองแล้วบอก ตอนขากลับมาเนี่ยนั่งเครื่องบินมากับท่านก็นั่งก็กราบเรียนท่านท่านว่าหลวงพ่อครับ ทำไมท่านทราบว่าดีครับรุ่นนี้ ดียังไงปกติแล้วเนี่ยคนเป็นหลายๆพันคนที่ขึ้นบนดอยนะครับจะต้องมีบางท่านป่วยบางท่าน ลงดอยมาไม่ไปไปไปต่ออะไรพวกนี้ มันจะต้องมีเพราะคนหมู่มาก แต่รุ่นนั้นเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ลงเท่านั้น ผมถามหลวงพ่อทราบได้ยังไง หลวงพ่อบอกว่า เออหลวงพ่ออยากจะรู้อะไรก็รู้ได้นะ เรื่องอย่างนี้ ท่านพูดในวงกว้างไปได้ แต่ท่านพูดกับผมเนี่ยเพราะว่าผมสนทนาธรรมกับท่านเนี่ย เออผมโชคดีนะครับ ด้วยศรัทธาในตัวท่านเวลาท่านสั่งให้ผมทำอะไรเนี่ยผมก็ทำทุกอย่างไม่มีเงื่อนไข ท่านให้ผมไปแคนาดา ผมบอกก็ผมก็จัดไว้เรียบร้อยว่า ทนายที่นู่นเนี่ยจะดูแลท่านอย่างดีท่านบอกไปเถอะ ก็ไปเพราะว่าท่านให้ไปก็ไปก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่าน ซึ่งในชีวิตนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่า ความสุข เป็นความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต แล้ว ไม่มีโอกาสอีกแล้วครับครั้งเดียว สิบวันประมาณสิบวันที่ผม นั่งเครื่องบินไปกับท่าน แล้วแล้วก็อยู่กับท่านตลอด โดยเฉพาะเวลาที่รอเครื่องบิน เพราะท่านพาผมไปตาม สาขาต่างๆในแคนาดา ผมเล่าให้ฟังเพื่อจะบอกว่าพลังจิตเนี่ยนะครับที่มีแล้วเนี่ย สามารถทำได้ ใช้ได้สารพัด เหมือนฝากเงินเข้าธนาคารที่ได้ยินมาอย่างไรอย่างนั้นล่ะครับ ชีวิตที่ผมได้มา ในทางโลกแต่วันนี้เนี่ยเวลาไม่พอคงเล่าไปได้นะครับแต่บอกว่าว่า ปฏิบัติเถอะครับ แล้วอย่าคิดว่าการเรียนสมาธิน่ะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ อย่าคิด ยิ่งเด็กยิ่งดี ผมใช้พลังจิตของผมตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ และผมสอนลูกผมก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่ผมได้มาทั้งหมด ผมบอกได้เลยครับว่ามาจากสมาธิมาจากพลังจิต เพราะฉะนั้น ฝากทุกท่านนะครับว่ามีลูกมีหลาน เอามาเถอะครับมาเรียน หลวงพ่อคงจะทราบใช่ไหมครับว่าได้เขียนหลักสูตรไว้มากมายหลายหลักสูตรซึ่งจะเหมาะกับทุกสาขาอาชีพและวัย นี่คือความเมตตาที่หลวงพ่อมีต่อมวลชาติที่สัญญาไว้ เพราะท่านทันธรรมท่านอุทิศเวลา ผมเรียนท่านนะครับว่าก่อนเมื่อก่อนนี้เนี่ยมีคนก็แนกแหนว่าท่านว่า ท่านไปเสวยสุขในแคนาดาเพราะท่านไปทิ้งสามเดือน แล้วกลับมาทิ้ง ผมต้องมาสมัยนั้นผมต้องมาเล่าให้ฟังว่า เช้าขึ้นมานะครับ ตีห้า ท่านเดินจงกรมแล้ว เสียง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 แผ่นแผ่นไม้ที่เดินเนี่ย ท่านเดินจงกรม เจ็ดโมงเช้า ออกมาฉัน เดินจงกรมสมัยเขาทำธุระส่วนตัวนะครับพอเจ็ดโมงเช้าไปปั๊บเวลาของท่านนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับเจ็ดโมงเช้าท่านจะออกมาจากห้อง เรามาฉันเช้าซึ่งมีโยมอุปถากมาดูแลท่าน พอ แปดโมงเช้าฉันเสร็จ สอนพระที่ท่านพาไปด้วย พระที่ไปกับท่านคงจำได้นะครับแปดโมงเช้าพอเก้าโมง จะมีครูภาษาสอนภาษาอังกฤษมาสอนภาษาอังกฤษท่าน เจ็ดโมง ฉัน ฉันเพล เสร็จประมาณเที่ยงเที่ยง ท่านจะโปรด คนที่เป็นป่วยคนที่ไม่ไม่สบาย โดยการส่งพลังจิตรักษา ใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาที โดยจะนัดแนะ คนที่อยู่ที่นี้เนี่ยคือคุณธีระสุวรรณกุล เป็นตัวอย่างนะครับเป็นเนื้องอกที่สมอง แล้วท่านนัดบอกว่า สี่ทุ่ม ให้นั่งสมาธิ นะครับ ตรงกับเวลาเที่ยงวันที่แอดมินตัน
I didn't understand that.
ท่านก็ส่ง ทางจิตมารักษา เนื้องอกก็หายไปโดยไม่ต้องผ่าตัด นะครับนี่เป็นตัวเป็นตนยืนยันอยู่ตรงนี้ครับคุณธีระสุวรรณกุล ซึ่ง พลังจิตของท่านเนี่ย จากจากเที่ยงวันจากเที่ยงแล้วนะครับ รับแขก จะมี ญาติโยมมาสนทนาธรรมมาปรึกษาอะไรก็ตามท่านเนี่ยมาให้ท่านช่วยเหลืออะไรตามแต่เนี่ย จนทั้งบ่ายสาม พ่อตู้ซึ่งเป็น อุปถากของท่านที่นั่นเนี่ย ก็พาไปฉันกาแฟ ก็เรียกว่าน้ำปานะ ก็ต้องเดินทางไปกลับมาห้าโมงเย็น ก็ ส่งน้ำ ส่งน้ำเสร็จก็จะมีครู มาเตรียมการสอนให้ท่าน คือสอนคือภาษาอังกฤษที่ท่านจะพูดในในคืนนั้นนะครับ ทุ่มหนึ่งท่านสอน เสร็จประมาณสามทุ่ม กลับกุฏิ สั่งงานต่อ จนถึงสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม ท่านก็จะเข้าห้อง นี่คือกิจวัตรประจำวันของท่านที่มีทุกวัน นอกเหนือจากการไปตรวจสาขาหกสาขา ที่ท่านมีอยู่แล้วที่ที่ที่ท่านต้องไปประมาณครั้งซึ่งในช่วงที่ผมไปเนี่ยท่านพาผมไปหมดทุกแห่ง ซึ่ง ความ แล้วมีครั้งหนึ่ง ท่านบ่นว่า ลงจากเครื่องบินมาเนี่ยวันรุ่งขึ้นเลยเนี่ย เช้าขึ้นมาท่านจะมีเขาเรียกว่า ธรรมะรุ่งอรุณ ตอนเช้า จากธรรมะรุ่นท่านก็ฉัน ฉันเสร็จงานต่อทั้งวันเลยท่านบอกโอ้โห ท่านเหนื่อยเหลือเกิน ผมต้องมาต่อว่าพระเลขาว่า ต้องให้ท่านพักตอนกลางวันบ้างหรือท่านเวลาพักบ้าง นะครับผมถามท่านว่าแล้วท่านทำได้อย่างไร อย่างผมเนี่ยผมกลับมาเนี่ยผมเจ็ตแลกเนี่ยผมต้องนอนอยู่หลายวัน ท่านบอกว่า บนเครื่องบินเนี่ย ท่านเจริญสมาธิตลอด ลงมาถึงทำงานได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อ ทุ่มเทมาทั้งชีวิต ท่านอยู่เมืองไทยเนี่ยท่านไม่เคยว่าง จนทั้งระยะหลังถึงจะมีพัก หลายท่านที่อยู่ที่นี้นะครับอย่างพระอาจารย์ก็ดี คุณมงคลก็ดีและใครๆก็คงทราบว่าท่านอยู่เมืองไทยเนี่ยท่านไม่เคยพัก ในอดีตทำงานตลอด เพราะงั้นด้วยพลังจิตนะครับท่านสามารถทำทุกอย่าง พวก สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับในวันพรุ่งนี้ ที่ท่านจะเริ่มเรียน ท่านจะต้องถามพี่เลี้ยงให้ได้ว่า ฐานที่ตั้งของจิตของท่านนั้นอยู่ตรงไหน หาให้ได้นะครับ อย่าคิดว่าเพราะท่านจะไม่ท่านนั่นคือจุดเริ่มต้นว่าท่านจะวางจิตของท่านไปตรงไหน แล้วเมื่อมันวางได้แล้วเนี่ยก็ เอาตรงนั้นแหละครับ ก็จะมีอยู่วันนี้เนี่ยทางสถาบันเนี่ยกำหนดแค่สามจุดเมื่อก่อนมีห้านะครับตอนนี้เราสามเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เลี้ยงต้อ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 งสอนพวกท่านถ้าท่านไม่ทราบต้องถามให้ได้ว่ามันควรจะตรงไหนนะครับแล้วก็ท่านทำ แล้วท่านลองดูดิครับว่า จิตเนี่ย มันใช้งานได้ไหม สมมุติว่าท่านไม่เคยตื่นตีสี่เลย พรุ่งนี้เนี่ย ท่านลองบอกที่ว่า ก่อนนอนนะครับพรุ่งนี้ตื่นตีสี่พรุ่งนี้ตื่นตีสี่ แล้วดูสิครับว่ามันจะมันจะบอกไหม ถ้ามันไม่บอกมันไม่ปลุกท่านแสดงว่าจิตท่านมีพลังไม่พอ เมื่อไหร่ก็ตามแต่หลังจากแล้วหลวงพ่อบอกผมว่า เมื่อจบคอร์สสองร้อยชั่วโมงแล้วจะเห็นผลในการ เจริญสมาธิแน่จะได้ผลแน่ แล้วท่านลองอีกทีหนึ่ง มันเกิดขึ้นกับผมในแคนาดา หลวงพ่อให้ผมไปแคนาดากับท่านเนี่ย ผมก็ไม่เอาอะไรไปเลยโทรส่งโทรศัพท์ไม่เอาไป ท่านบอกพรุ่งนี้หกโมงเช้าล้อหมุน ตายแล้วแล้วจะตื่นได้ยังไง ก็นี่แหละครับใช้วิธีนี้ เช้าขึ้นมาก็ยืนรอท่านที่ที่หน้าประตู บอกหลวงพ่อเกือบตายแล้ววันนี้ให้ผมตื่นหกโมงเช้าเนี่ยให้ล้อหมุนหกโมงเช้าเนี่ยผมต้องตื่นตีห้า ไม่เคยตื่นเลย ก็พอดีโชคดีแล้วเล่าท่านฟังท่านบอกอ๋อ จิตมันใช้ได้แล้วนะ ก็เลยบอกทุกท่านนะครับว่าวิธีการทดสอบพลังจิตของท่านเนี่ย แล้วก็ผมก็เวลาเวลาผมนั่งสมาธิมาก่อนเนี่ย เอ่อ ก็จะมีคนโบราณเป็นนาฬิกาปลุกอะ เดี๋ยวสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนาฬิกาปลุก ก็จะวางนาฬิกาปลุกไว้ก็จะบอกว่าว่านาฬิกาปลุกเนี่ยเอาครึ่งชั่วโมง ไอ้ครึ่งชั่วโมงนี่มันหรือว่าเหน็บกินแล้วเลิกอะไรพวกนี้ หลวงพ่อย้ำนะครับว่า พอดีนะคือ ท่านกำหนดไว้ครึ่งชั่วโมงก็อย่าเกินครึ่งชั่วโมง เพราะมันจะเป็นอาจจะมีมิจฉาสมาธิได้ เพราะว่าเวลาจิตมัน มันนิ่งแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะถอดกายทิพย์ บางคนไม่ทราบ นะครับจิตออกนอกกายเนี่ยคือมิจฉาสมาธิ มันตรงข้ามกับสัมมา เฉพาะสายสายของหลวงปู่มั่นท่านที่สอนวิชาสมาธิ เนี่ยหลวงพ่อก็สอนผมว่า ถ้าเกินฌานสี่คือวันไหนส่งจิตนอกกายตรงนั้นแหละคือมิจฉาสมาธิ วันไหนที่ท่านจะถอดกายทิพย์อย่าออกนะครับให้สูดลมหายใจเข้าจะให้รู้ตัวตลอดแล้วอย่าไปไปแล้วกลับยาก มันเกิดขึ้นมากับที่ หลวงปู่เทศที่รังสี นะครับ หลวงพ่อเล่าผมฟังว่าหลวงปู่เทศเนี่ย เจริญมิจฉาสมาธิสำคัญผิดว่าตัวเองเนี่ยหลุดพ้นแล้ว ปรากฏว่า ท่านจาริกไปที่จันทบุรี เราไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่กงมากับหลวงพ่อ แล้วท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยหลงไปสิบเอ็ดปี วันหนึ่งหลวงปู่มั่น ก็ชี้ไปที่ ข้างฝาเราบอกว่า นี่คือรังผึ้ง ที่จริงถ้ารังผึ้งเนี่ยเป็นดวงใหญ่ๆใช่ไหมครับ เอ่อที่จริงเป็นคือมันเป็นรังหมาล่ารังหมาล่าคืออันเล็กๆสักคืบหนึ่งเนี่ยเป็นดินเนี่ยเกาะอยู่ข้างฝา หลวงปู่ เทศท่านก็บอกว่าอาจารย์ นี่มันรังหมาล่าไม่ใช่รังผึ้ง หลวงปู่มั่นก็บอกรังผึ้งก็เถียงกันไปเถียงกันมา หลวงปู่เทศถึงอ๋อ ไอ้ที่เราเถียงอาจารย์ก็ไอ้แบบนี้ล่ะ ก็เลยกลับมาได้ว่าอ๋อเชื่ออาจารย์เถอะ นี่คือ วิธีการสอนที่อาจารย์สอนศิษย์ นะครับ ว่าแล้วก็มันเป็นคือนี่คือมิจฉาสมาธิที่หลงผิด ผมบอกได้เลยนะครับ หลวงพ่อสอนผมไว้ว่า เรื่องหลุดพ้นนั้น พระไม่พูดกัน องค์ไหนพูดองค์นั้นไม่สำเร็จ อ้าวผมก็ถามทำไมล่ะครับ พระเจ้าปรับอาบัติหมด เพราะฉะนั้น ผมเรียนทุกท่านนะครับว่า หลวงพ่อเนี่ยไม่เน้นเรื่องเรื่องหลุดพ้นหรอก แต่เน้นเรื่องการ ผลิตพลังจิต เวลาหมดแล้วนะครับ ขออนุญาต ก็ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันสานต่องานของพ่อ เพราะผมก็เชื่อว่าท่านเมื่อท่านได้ผลของพลังจิตแล้วเนี่ยท่านจะกลับมา ช่วยเหลือสถาบัน พลังจิตานุภาพของหลวงพ่อสืบสานดำเนินการต่อไป นะครับก็ฝากสถาบันไว้ให้กับทุกท่านด้วยด้วยนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ